ขบวนพิเศษ Royal Blossom ค่ะ 924 ตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่ 276 ไหนๆก็รอแล้ว น้อง QC ค่ะ QSY ทำขบวนเข้ามา ที่อยู่ในรางรถไฟเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ขณะที่รถเข้าชานชาลาก็อย่าลงไปในราง เพราะว่าอันตรายมาก เขาก็จะจอดอยู่ประมาณนี้ จอดแล้วค่ะ 5248 ค่ะ QSY วันนี้ทำขบวนพิเศษจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขบวน Royal Blossom บรรยากาศนักท่องเที่ยวเยอะเลย วันนี้ก็คงจะจบอากาศดีๆ บรรยากาศดีๆค่ะ 5248 ขบวนจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 924 ค่ะ หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ